ไม่ซุงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปจับจ่ายซื้อของที่เมืองจ็อกเมตอนเช้าเมื่อวานนะคะ ก็วันนี้ก็หนักอยู่พอสมควรนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็มาขายของซื้อของที่จำเป็นนะคะ ที่เขามาขายก็จะรีบกวาดซื้อไว้นะคะ เพราะว่าอีกสักพักหนึ่งก็จะเริ่มสงครามแล้วนะคะ ก็ตอนเช้าก็ยังจะเยอะอยู่นะคะ คนที่ยังไม่ได้อพยพก็ยังมีเยอะนะคะ ต่อคิวกันซื้อน้ำมันนะคะ น้ำมันรถนั่นเองนะคะส่วนอีกอันนึงก็คือจะต่อคิวซื้อข้าวสารนะคะ แล้วก็จะซื้อน้ำมันพืชค่ะ อันนี้ต่อคิวกันซื้อน้ำมันพืชนั่นเองนะคะ ก็ไม่ง่ายเลยจริงๆ อันนี้จะเป็นที่เมืองกุดนะคะ เมืองกุดนั่นเองนะคะ พม่าจะเรียกว่าโมกกค่ะ นี่ก็ต่อคิวกันซื้อข้าวซื้อน้ำมันนะคะ น้ำมันพืชแล้วก็ตอนเช้าก็จะไปจับจ่ายซื้อของนะคะ ของกินของใช้นะคะ แล้วก็ส่วนเมื่อวานนะคะพม่าเอาลูกปืนมาลูกปืนไม่ใช่ลูกปืนนะคะ ก็คือระเบิดนะคะ 500 ปอนด์นะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าหมากหาปากป่อง ก็คือลูกระเบิด 500 ปอนด์นะคะ อันนี้ลงแล้วก็โดนบ้านประชาชน 20 กว่าครัวเรือนนะคะ แต่ว่าผู้เสียชีวิตยังไม่รู้นะคะ ว่าแถวนี้ผู้คนได้หนีออกไปในกันหรือยังนะคะ ก็คือไฟไหม้เมื่อคืนนะคะ แล้วก็ส่วนตอนเช้าก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ ก็คือเสียหายนะคะ อันนี้จะเป็นโรงแรมค่ะ โรงแรมแถวๆโรงแรมแล้วก็บ้านเรือนนะคะ 20 กว่าครัวเรือนนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นที่เมืองจ็อกเมค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็หนักเลยนะคะ หนักกว่าแสนหวีอีกนะคะ แสนหวีเราก็ว่าเสียหายหนักแล้วนะคะ แต่ไม่เท่ากับที่เมืองจ็อกแมนะคะ จ็อกแมเพิ่งสู้รบกันมาไม่กี่วันนะคะ วันที่ 25 ก็คือวันนี้ก็ประมาณ 6-7 วันนะคะ ก็ที่แสนหวี 6-7 วัน 6 วันนุชเขาถึงจะออกนะคะ ก็คือยังไม่ได้เสียหายขนาดนี้นะคะ แต่ที่นี่คือเริ่มกันก็คือหนักเลยนะคะ และก็ประชาชนเสียชีวิตเยอะมากค่ะ ที่เมืองจ็อกแมนะคะ รวมกันทั้งเมืองโมกกด้วยนะคะ เมืองกุดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เสียหาย
အဲ့နောက်မှာနဒီတို့လည်းရှိတယ်
အိမ်တကား
အလိုရက်စက်လိုက်တော့ ကွာဒီ နဲ့ဒီမြို့ထဲဝင်ချဲတာဟာအဲ့နောက်မှာနဒီတို့လည်းရှိတယ်
ငါအိမ်နဲ့ သွားပြီ
อันนี้ก็จะเป็นหลุมหลบภัยในบ้านนะคะ หลุมหลบภัยที่ขุดแถวในบ้านค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆก็จะช่วยกันขนของนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแถวเมืองจ็อกเมมากกว่านะคะ ถ้าระเบิด500ปอนด์ลงนะคะ ก็คือ 500 ปอนด์ลง ก็ไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวจริงๆค่ะ แค่นี้คือมันเอาไม่อยู่ค่ะ แต่ว่าสำหรับเร่งรีบก็โอเคนะคะ โอเคอยู่ แต่ถ้าระเบิดลงจริงๆก็ไม่รอดนะคะ ต้องหนีอย่างเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่งนะคะ ข้าวของเครื่องใช้ก็จำเป็นก็จะเอามาไว้ในหลุมหลบภัยนั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนุชนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นุชนำมาจากที่ใน TikTok นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ